สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนที่ติดตามในช่อง YouTube ของเตอร์เด็กเลี้ยงวัวทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนเพื่อนมาดูต้นทุเรียนนะครับ ที่กำลังอ่าออกดอกนะครับในช่วงของการ เหยียดตีนหนูเลยนะครับ ก็ เป็นออกการออกดอกกลางที่ร่องนะครับของผมตอนนี้นะครับ ในปีที่แล้วก็มันล้นหมดนะครับ ปีนี้ก็ มีประสบการณ์จากปีที่แล้วนะครับก็วันนี้ก็มีโอกาสได้ขึ้นมา รดน้ำนะครับ เพื่อนๆดูครับว่า ในหลักนาของอ่าในช่วงที่ทุเรียนนะครับมี การ ดอกที่กำลังเหยียดตีนหนูนะครับ เราจำเป็นนะครับที่จะต้องให้น้ำนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องให้น้ำเขา เต็มที่เลยนะครับ เต็มที่เลยเพื่อที่ต้องการที่จะให้ การขยายเซลล์ของ อ่า ของช่อดอกนี่ครับ มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เพื่อนๆดูครับว่า อ่าครับการให้น้ำนี่ครับเราจงให้ นะครับตาตั้งดีๆนะครับเราให้ให้รอบตรงปุ่มเลยนะครับให้น้ำเนี่ยอ่าขยายตรงตัวตรงปุ่มของเขาเลยนะครับแต่ของผมนี่ครับมันเป็น อ่า ระบบน้ำที่ยังไม่ได้มาตรฐานที่นะครับ ก็ ก็ผมได้ให้อยู่ประมาณนี้ครับ เร่งก็เร่งไม่ขึ้นเลยนะครับก็ได้ประมาณนี้ครับคือคือให้ปริมาณนี้แต่ก็ให้ก็เจอยู่ประมาณสัก อ่ายี่สิบนาทีนะครับปกติถ้าเป็นร่วนของคนอื่นก็จะเป็นวัวสปริงเกอร์นะครับแล้วมันก็กระจายตัวนะครับ ของผมนี่ อ่า ก็ ยังไม่ได้ทำระบบน้ำไม่ดีนะครับ แต่ก็ ในช่วงนี้ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆให้น้ำนะครับเพื่อนๆให้น้ำได้เต็มที่เลยนะครับ อ่าจากที่ว่าเพื่อนๆเคยให้มา วัน วันละนิดละน้อยนะครับเพื่อนๆก็ให้เต็มที่ไปเลยอย่างเช่น สักยี่สิบนาทีหรือ สามสิบนาทีนะครับเพื่อที่จะต้องการที่ให้ อ่าเซลล์ของเขานะครับเซลล์เซลล์เซลล์จวงเนี้ยครับเซลล์ เซลล์กระยายเซลล์ของเขาได้ดีนะครับเพื่อนๆดูครับว่านี่ครับ เราก็เป็นดอกแบบนี้ครับน้ำเราตรงง่ายเต็มที่นะครับในส่วนช่วงนี้นะครับบางคนก็ว่าเลย อ่าตำดอกตำใบนะครับก็โทษก็โทษนะครับบางคนพอเป็นช่วงเย็ดตีนูก่อนที่จะเป็นหัวกำไรนี่ครับ อ่าเขาก็นะครับใส่ปุ๋ยเลยนะครับใส่ปุ๋ยเพื่อต้องการที่จะให้ ให้ใบมานะครับให้ใบเหล็กมานะครับ ก็ บางคนก็ได้ที่มารุ่นๆนะครับหรือว่ายี่ห้าเจ็ดเจ็ดก็ได้ได้นะครับใส่เพื่อที่จะให้นะครับใบนะครับใบใบแตกออกมาปลอมกันนะครับ บางคนก็ไม่ได้นะครับ บางคนนะครับช่วงนี้ครับช่วงที่เป็นช่วงเย็ดตีนูนะครับเขาก็ ดูนะครับว่า อ่าดอกนี่ครับมันออกตรงไหนบางนะครับถ้าเราออกในช่วงของอ่าไกลๆครับโคนกิ่งตรงนี้ครับเขาก็จะปลดออกในช่วงนี้เลยนะครับปลดปลดเอามือปลดออกเลยนะครับปลดที่ต้องการที่จะให้ดอกที่คงเหลือนะครับอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมอย่างเช่นกลางกิ่งนะครับส่วนที่จะเป็นปลายกิ่งนะครับเป็นปลายกิ่งแบบนี้นะครับ อ่าเขาก็จะนี่จะเป็นปลายกิ่งแบบนี้ครับเขาก็จะเด็ดออกปลิดออกเลยนะครับเพื่อที่จะต้องการที่จะให้ อ่าจอดอกที่สมบูรณ์นั้นอยู่ในส่วนที่ อ่าส่วนที่สมบูรณ์อย่างเช่นนะครับให้เป็นอยู่ที่ว่าลำกิ่งนี่ครับให้เป็นช่วงนี้ครับมันจะรองรับน้ำหนักหรือว่าแควนลูกได้ดีกว่าอ่าตรงนี้นะครับพอถ้ากินโคนกิ่งมันก็จนกับต้นนะครับถ้าเป็นปลายกิ่งมันก็นักนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับในช่วงของ อ่าเป็นช่วงของเหยียดตีนหนูนะครับเปื่อนเปื่อนก็ให้น้ำเต็มตีไปเลยครับ ให้ช่วยให้ดีนะครับก็ให้รอบตรงปุ่มเลยครับให้ไปเลยวันนี้ยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราก็ไปลด เราก็ไปลดน้ำในช่วงที่ว่ามันกำลังจะเป็นหัวกำไรนะครับ เราก็ไปลดลงนะครับเปื่อนเปื่อนสังเกตดูนะครับถ้าว่าช่วงนี้ครับ เขา กลางไม่มากนะครับกลางไม่มากจนเกินไปนะครับประเด็นว่าน้ำพอดีเขาก็ผมนี่น้ำไม่ค่อยได้ลดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ ปล่อยธรรมชาติ กว่าปีที่แล้วนิดนึงนะครับเพราะปีที่แล้วตอนนี้เป็นดอกแล้วแต่ผมก็ปีตุ่มหมดนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยต้นก็ว่าอยู่อย่างน้อยแล้วก็ระบบน้ำไม่ดีนะครับปีนี้ดูตาแล้วว่าต้องดูแลดีสักนิดนึงนะครับเพราะว่าก็เป็นดอกเยอะนะครับลำต้นก็มีความใหญ่กว่าเดิมนะครับลำต้นกิ่งไรนะครับน้ำก็ ดีกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้น่าจะ เอาดอกเอาลูกได้นะครับลองมาลุ้นกันว่าจะติดสัก กี่ลูกนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้นะครับเราทำเกษตรกรทำสวนทุเรียนมือใหม่นะครับลองพิดลองตุกนะครับตามคำบอกกล่าวตาม YouTube ของเพื่อนๆนะครับเอามาปรับปรุงเอามา บูรณะนะครับไม่ใจว่าเป็นผู้วัดรูวัดดำไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆรับกว้างจากผมไปเลยก็นำไปปรับใจนะครับอย่าเจอผมทั้งหมดนะครับเพราะผมก็กว้างมาจากคนอื่นนะครับประสบการณ์ด้านนี้ก็ยังไม่มากที่นะครับเพราะว่าไม่ยังไม่จำจงนะครับก็เป็นเพิ่งเป็นมือไม่มันเปื่อนๆนี่นะครับ ก็ก็ขอบคุณทุกทุกตานนะครับที่ติดตามนะครับ นี่ครับ เริ่มเป็นเริ่มด้วยอามนะครับปีนี้เริ่มด้วยอาม มองเห็นอนาคตแล้วครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ